ฮะ ลูกชาย ลูกชายเหรอครับ ทำไมต้องเกิดเป็นลูกชายด้วย
เดี๋ยวหลง ทำไมได้ลูกชายแล้วถึงไม่ดีใจล่ะ
อัน วันนี้แม่ผมจะแวะมาบ้านเรานะ คุณออกไปข้างนอก แวะซื้อของอร่อยๆมาเยอะหน่อยนะ
แม่ไม่ใช่แขกบ้านแขกเมืองซะหน่อย กินอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อของเพิ่มหรอก พี่หลงทานข้าวกันค่ะ
ครับ แม่ครับ แม่กินผักนี้หน่อยนะครับ เออคุณ ที่แม่มาหาเราในครั้งเนี้ย เพราะว่าแม่อยากให้เราช่วยซื้อพันธุ์ปลามาเลี้ยง คุณว่าเราช่วยแม่เท่าไหร่ดี
ร้อยหนึ่งพอไหมคะ
แม่ แม่ครับ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ถ้าแม่เลือกได้แม่มีลูกสาวดีกว่า เพราะมีลูกชายแล้วโตมาไม่มีประโยชน์แบบนี้
ลูกอาน
แม่ แม่มาหาหนูแล้ว
แม่คิดถึงหนูที่สุดในโลกเลย
มาค่ะ เข้ามานั่งพักข้างในก่อนค่ะ
แม่ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พี่หลง เดี๋ยวช่วยออกไปซื้อผลไม้ให้หน่อยนะ แม่ชอบกินผลไม้ ซื้อมาเยอะหน่อยล่ะ
ได้
ลูกอันของแม่ทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกเลยลูก อัน เดี๋ยวแม่นั่งอีกสักพักแม่ก็จะกลับบ้านแล้วนะ
แม่คะ ไหนๆแม่ก็มาแล้ว แม่อยู่ต่อหน่อยนะ
ไม่ได้หรอกลูก แม่ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องทำ
งั้นแม่ทานผลไม้ก่อนนะคะ
จ้ะ
ใช่ครับแม่ แม่จะรีบกลับทำไมครับ
พอเขาอยู่บ้านคนเดียวอ่ะลูก ไม่มีใครทำกับข้าวให้กิน แม่เป็นห่วง
ครับแม่ แม่เสียสละเพื่อครอบครัวเรามามากแล้ว ผมดูจากสีหน้าแม่ ก็เหมือนไม่ค่อยสบาย แม่ต้องดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับ อายุก็เยอะแล้ว อย่าทำอะไรที่ทำให้ตัวเองเหนื่อยมากนะครับ
แม่คะ นี่เงินหนึ่งหมื่นบาท แม่เก็บไว้ใช้นะ
โอ๊ยแม่จะเอาเงินของลูกได้ยังไงล่ะ
แม่ไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะ เก็บไว้นะ หนูตั้งใจให้แม่ด้วยความกตัญญูของหนูเอง
งั้นถือว่าแม่เก็บไว้ให้ลูกก่อนก็แล้วกันนะ
พี่หลง อีกไม่กี่วันหนูก็คลอดแล้ว หนูอยากกลับไปบ้านแม่ ให้แม่ดูแลค่ะ
พอดีเลย พี่มีงานที่ต่างจังหวัดต้องไปทำพอดี งั้นคุณกลับบ้านไปอยู่กับแม่ก่อนนะ ฮัลโหลครับแม่
ฮัลโหลหลง อันคลอดลูกแล้วนะลูก
จริงเหรอครับ
ใช่ เพิ่งคลอดเมื่อเช้านี้เอง หลงรีบกลับมาเลยนะ
ได้ครับแม่ แต่ตอนนี้ผมติดธุระที่ต่างจังหวัด อีกสองสามวันผมเสร็จงานแล้วผมจะรีบกลับไปนะครับ
อ่าเหรอจ้าจ้าลูก งั้นเราไปเจอกันที่บ้านเลยนะ
ครับครับแม่ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะลงนั่งก่อนสิ มาดูความน่ารักน่าชังของลูกชายเธอสิเนี่ย
ฮะ ลูกชาย ลูกชายเหรอครับ ทำไมต้องเกิดเป็นลูกชายด้วย
เดี๋ยวหลง ทำไมได้ลูกชายแล้วถึงไม่ดีใจล่ะ
พ่อกับแม่ของผม เกิดผมมาอยู่บนโลกใบนี้ กว่าจะเลี้ยงผมจนโต ก็ลำบากไม่ใช่น้อย ตอนผมแต่งงาน ก็ใช้เงินพ่อกับแม่ เกือบจะหมดบ้าน พอเข้าสู่ชีวิตทำงาน มีรายได้เป็นของตัวเอง ผมก็ไม่เคยให้พวกท่านใช้เลยสักบาท ทุกครั้งที่ผมกลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่ผม ไม่เคยซื้อของติดไม้ติดมือไปให้พวกท่านเลยสักครั้ง อันเขาไม่ให้ผมเอาเงินที่ผมหามาได้ ให้พ่อกับแม่ผมเลยสักครั้ง แม่ครับ แม่รู้ไหมครับ ครั้งแรกที่แม่ของผมมาขอความช่วยเหลือจากผม แม่ผมจะเอาเงินไปซื้อพันธุ์ปลามาเลี้ยง แต่อันเขาให้แม่ผมแค่หนึ่งร้อย ก่อนที่แม่ผมจะกลับไป แม่ได้พูดกับผมว่า
ถ้าแม่เลือกได้แม่มีลูกสาวดีกว่า เพราะมีลูกชายแล้วโตมาไม่มีประโยชน์แบบนี้
ตอนผมได้ยินประโยคนี้จากแม่ผม ใจผมเจ็บมากเลยครับ แล้วแม่ลองคิดดูว่าการที่คลอดลูกชายแล้วมันจะมีประโยชน์อะไร แม่ช่วยบอกผมทีนะครับ
แม่ไม่รู้จริงๆ ว่าที่ผ่านมา ลูกสาวของแม่จะปฏิบัติตัวไม่ดี ไม่กตัญญูต่อพ่อแม่เธอแบบนี้ อัน ทำไมถึงทำตัวแบบนี้ แม่ไม่เคยสอนให้ลูกเป็นแบบนี้นะ แล้วลูกทำนิสัยแบบเนี้ย แม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
แม่คะ หนูขอโทษค่ะ หนูสำนึกผิดแล้วค่ะ
ลูกไม่ต้องมาขอโทษแม่ ไปขอโทษสามีเธอนุ่น
พี่หลง หนูขอโทษค่ะ หนูผิดไปแล้ว ต่อจากนี้ไป หนูจะปรับปรุงตัวใหม่นะ พี่ให้โอกาสหนูนะ